สวัสดีค่ะคุณพลอย
ค่ะพลอยนะคะ เป็นผู้บริหารของร้านนวดหน้า Face Plus by Yamano ค่ะ
ทางร้านนี่มีจุดเด่นในการนวดหน้าแบบไหนบ้างคะหรือมีเทคนิคพิเศษอะไรบ้างไหมคะ
คือต้องเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าแบรนด์ Face Plus by Yamano เนี่ยเป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น ทางเราเนี่ยจะใช้เครื่องสำอางแบรนด์เนี่ยชื่อว่ายามาโนะนะคะ ยามาโนะเนี่ยค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่ปี 1924 แต่ว่า Face Plus by Yamano ที่เราเอานำเข้ามาเนี่ยอันนี้เป็นซาลอนนวดหน้าโดยเฉพาะ ซึ่งเราจะเน้นที่การนวดหน้าแบบใช้ hand technique เท่านั้น เราจะใช้ specialist หรือว่าเป็นตัว therapist ที่จะต้องมีการสอบผ่านวิธีการนวดเฉพาะตรงนี้ นอกจาก hand technique ที่ค่อนข้างเด่นของเขาแล้ว เฉพาะของเขาแล้วนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็สามารถเคลมได้ว่า เขามีโรงงานแล้วก็ศูนย์วิจัยของตัวเอง เพราะฉะนั้น quality ต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่ง ส่วนผสมต่างๆ พวกนี้เขาก็วิจัยด้วยตัวเขาเอง ค่ะ
งั้นอย่างนี้วันนี้อาจจะขอให้สาธิตวิธีการนวดหน้าแล้วก็เดี๋ยวเอมมี่จะทำตามไปด้วยได้ไหมคะเพื่อเป็นเหมือนเป็นประโยชน์ให้เป็นข้อมูลให้สาวๆที่ตอนนี้ต้องแบบ work from home อยู่บ้านกันจะเป็นส่วนใหญ่ ได้ลองวิธีการนวดหน้าด้วยตัวเองที่เป็นเบสิกพื้นฐานง่าย
ได้เลยได้เลยยินดีค่ะเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักเทรนเนอร์ของสาขาประเทศไทยก่อนนะคะ คุณนุ้ยนะคะ
ๆค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมมี่นะคะอยากให้คุณนุ้ยช่วยสาธิตวิธีการนวดหน้าให้นิดนึงพอดีเรามีคำถามมาจากสาวๆที่ตอนเนี้ยแบบอยู่ที่บ้านกันแล้วแบบเหมือนตอนนี้คลินิกก็ปิดเราแบบไม่สามารถไปโบท็อกซ์กระชับหน้าได้ทีเนี้ยเรามีวิธีการนวดยังไงที่จะช่วยให้หน้าเรามันกระชับได้บ้างไหมคะ
มีค่ะดีเลยเพราะว่าช่วงนี้แบบร้านปิดลูกค้าก็จะรู้สึกแบบอยากนวดทำยังไงแล้ว
ใช่
ที่แบบร้านปิดเนี่ยจะทำยังไงในการดูแลผิวหน้าเพื่อที่จะเป็นเทรนคงรักษาไว้ในการดูแลผิว
ค่ะ
ก็อันดับแรกเลยหลังจากที่เราล้างหน้าสะอาดอะค่ะล้างหน้าเสร็จแล้วลงบำรุงที่บ้านใช่ไหมคะเราก็มีการบำรุงอยู่แล้วหลังจากที่บำรุงเสร็จอะค่ะขั้นตอนที่ลงครีมอะค่ะมันจะครีมเราจะรู้สึกแบบว่ามันลื่นๆนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ อืม
อาจจะใช้คุณเอมี่ทำ เดี๋ยวท่าเนี้ยที่นุ้ยจะสอนก็คือเป็นท่าที่ช่วยทำให้ผิวเฟิร์มกระชับนะคะหลังจากที่เราทาครีมอะเราอาจจะเอาครีมอะแตะตรงนี้ไปก่อนตรงลายกรามอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวแตะไปด้วยเลยนะกันนะคะ จะได้เห็นภาพเลยเตรียมครีมมา
น่ารักมาก
เราแตะเป็นจุดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแตะเป็นจุดตรงกรามก่อนนะคะ
อ๋อ ตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อันนี้ทำด้านไหนนะคะด้านขวาใช่ไหมคะ
ด้านขวาค่ะ
โอเคถ้าด้านขวาใช้ด้านมือด้านซ้ายอะค่ะ
ค่ะ
ใช้ ตรงนี้
ตรงนี้
บริเวณที่ ตั้งแต่กลางนิ้วขึ้นมาปลายนิ้วอะค่ะ
อ่าฮะค่ะ
ก็มีลูบตั้งแต่กลางตรงกลางคางเนี่ยค่ะไปลูบ
ค่ะ
เดี๋ยวนุ้ยจะหันข้างนะคะลูบไปจนถึงติ่งหู
ค่ะ
ลูบนะคะ ลูบไปแล้วก็ไปหยุดที่หลังติ่งหูนิดนึงนับ 1 ถึง
อือหือ
3แล้วก็ปล่อยนะคะ
อืม
อีกรอบนะคะ พร้อมกันนะคะ 2นับ1ถึง3ปล่อยแล้วก็รอบที่3นะคะรอบที่3พอถึงติ่งหูอะค่ะให้คุณเอมมี่ลูบลงมาที่คอค่ะแล้วก็ลงมาที่ไหปลาร้าตรงกลางเนี่ยค่ะลูบ
อืมอืม ค่ะ
ลงมาได้เลยแล้วก็นับ1ถึง 3แล้วก็ปล่อย
อืม
ท่าที่2นะคะท่าที่เป็นลายแก้ม
ค่ะ
จนไปถึงกลางหู
อือหือ
ที่ใช้ครีมทาอีกรอบนึงค่ะบริเวณนี้ตรงแก้ม
ได้ค่ะ
ให้แตะ
แก้ม
ปากอะค่ะตึ๊ดตึ๊ด
ต่อตั้งแต่มุมปาก นี้
ใช่ใช่ใช่แต่ด้านนี้เราใช้มือด้านขวา
โอเค อ๋อมือขวาโอเค
ให้คุณเอมมี่สังเกตตรงนี้นะคะที่เป็นนิ้วตรงลายเส้นตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มุมปากอะค่ะพอดีเลย
ค่ะ
แล้วก็ลูบขึ้นไป ทะแยงขึ้นไปประมาณ
อืม
แล้วไปจบที่กลางหู
อืม
นับ1ถึง3แล้วก็ปล่อย
อืม
ง่ายๆทำ3รอบนะคะ
ค่ะ
แต่หน้าเล็กลงนะคะด้านนั้น
ดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ท่าที่3ให้โฟกัสที่ปีกจมูกไปหาขมับ
ดีค่ะ ตรงนี้นะคะ
ทาครีมตั้งแต่ปีกจมูกโหนกแก้มแล้วก็ขึ้นไปขมับ
โอเค
โอเคแล้วก็ใช้มือขวาเหมือนเดิมค่ะ บริเวณตรงนี้เหมือนเดิม
ที่เดิม
ค่ะแล้วก็กดไปที่ปีกจมูกแล้วคุณเอมมี่ก็
ค่ะ
เลื่อนยกขึ้นไปดูตามเลยนะคะขึ้นไปขมับค่ะ ค่ะแล้วก็หยุดไว้
อืม
มันจะเป็นลายกรอบหน้าค่ะ
ค่ะ
3รอบเหมือนกัน
อืม รอบที่สองนะคะ
แล้ว พอเราไล่ตั้งแต่กรามมุมปากปีกจมูกขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเหลือตรงใต้ตาที่ยังบวมอยู่เพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ
ที่ใช้ครีมทาที่บริเวณใต้ตาค่ะ
โอเค
แล้วก็ใช้นิ้ว นางกับนิ้วกลาง
นางตากลางค่ะ
นะคะ ไม่ลูบ ออกไปที่ขมับ แล้วใช้มือซ้ายอะค่ะดึงไว้เพื่อล็อก
อื
ทำ
ม
3 ถึง 6 ครั้งก็ได้ค่ะเพื่อเป็นการเก็บแบบใต้ตาที่บางทีเหมือนการไหลเวียนเลือดทำงานได้ไม่ดีก็จะทำให้ตาระบวมหรือช่วงนี้ยิ่งหยุดแบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยทุกคนก็จะดูซีรีส์เยอะนิดนึง <laughs> หรือไม่ก็ทำงาน รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกทำให้การทาครีมแบบสนุกขึ้นค่ะ
<laughs> แล้วหลังจากที่เราเก็บคางมุมปากปีกจมูกใต้ตาเสร็จแล้วต่อไปก็คือหน้าผากนะคะ
ค่ะ หน้าผากค่ะ
ก็คือทาครีมที่หน้าผากเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณเอมมี่ทาครีมก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะต้องแต้มตรงไหนบ้างคะ
ลายนี้เลยค่ะตืดตืด ตั้งแต่ขมับอะค่ะ จนไปถึงครึ่งหน้าผากนะคะ
ค่ะ
พอค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วเสร็จคุณเอมมี่ใช้มือซ้ายอะค่ะ
ค่ะ
มือซ้ายนะคะดึงหางดึงตรงขมับอะค่ะไขว้
ค่ะ
มาที่ไหล่ผมไม่ต้องไขว้เยอะค่ะขึ้นประมาณนี้
ขึ้นชิดไหล่ผมเลยนะคะ
แล้วก็ใช้มือขวาเนี่ยดึง เหมือนขึ้นมาตรงๆนะคะไม่ต้องทะแยงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มือซ้ายดึง ไขว้ ไล่ไปจนถึง กลางหน้าผาก
อืม ค่อยๆไล่ไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องทำทั้งหมดกี่ครั้งคะ
อันนี้ทำตั้งแต่ขมับอะค่ะไล่สลับไล่ใช่ไหมคะไล่สลับน่าจะประมาณแบบ
อ๋อ
แล้วแต่หน้าผากด้วย <laughs> ใช่ใช่ค่ะคุณเอมี่ทำถูกค่ะ
โอเค
พอหน้าด้านขวาเสร็จแล้วเรามาเก็บ
ครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วเรามาเก็บคอกันก็ทาครีมที่คอใช่ไหมคะคอด้านขวา
ค่ะ โอเค
แล้วเสร็จใช้มือซ้ายนะคะ
ค่ะ
บริเวณนี้ ให้คุณเอมี่ลูบตั้งแต่
ตรงนี้
ใต้คางอะค่ะ กลางกลาง
ค่ะ
กลางแล้วก็ใต้กรามนะคะ เลื่อนขึ้นไปเดี๋ยวนุ้ยหันข้างนะคะ เลื่อนขึ้นไปจนถึงหลังหู
อือหือ
แล้วก็ ลูบลงไปที่ข้างคอไปที่ไหล่เพื่อไล่น้ำเหลืองออก
อืม
มันก็จะทำให้คอเราแบบดู firm ขึ้น แต่ว่าที่สำคัญคือต้องไล่ตั้งแต่กลาง
อืม อ๋อต้องมาตรงนี้
เนี่ยค่ะ แต่ว่าต้องใต้ใช่ค่ะถูกค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมา6ครั้ง
อืม
เลื่อนไปหลังหู ลูบลงที่คอ
อืม
โอเคค่ะ
โอเค
อันนี้คือทำด้านขวาแล้วที่เหลือก็คือทำ
ค่ะ ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันแบบนี้ใช่ไหมคะ
แต่ ใช่ค่ะ แต่รู้สึกว่าแบบหน้าคุณเอมมี่ยกขึ้นด้านหนึ่งตรงแก้ม
ฝั่งนี้นะคะ
ใช่ใช่
ตรงนี้ ฝั่งนี้อาจจะยังหย่อนหย่อนอยู่นะคะ
แล้วคุณเอมมี่ลองจับดูค่ะ รู้สึกไหมว่าผิวมันตึงๆด้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ มีความแบบว่ายืดหยุ่นกว่าฝั่งนี้
ใช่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 ค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนที่แบบอันนี้อีกทริปหนึ่งอะค่ะที่แบบเหมือนช่วงเนี้ยค่ะเหมือนคนอยู่บ้านอาจจะแบบทานขนมกรอบๆโซเดียมเยอะมาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเหมือนหน้ามันแบบตื่นเช้ามาเหมือนบวมโซเดียมอะหน้าบวมอะไรอย่างเงี้ยวิธีที่จะแบบช่วยลดอาการหน้าบวมตรงเนี้ยมันคือวิธีนี้เหมือนกันไหมคะแล้วมันมีท่าอื่นอีก
ถ้าดีท็อกใช่ไหมคะ คุณเอมมี่ก็
ค่ะ
เอาอีกด้านหนึ่งหรือว่าจะทำด้านขวาเหมือนเดิม
อีกด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ
ก็ทาครีมเหมือนเดิม
ค่ะ
ทาครีมบริเวณแก้ม
อือหือ
อันนี้เอาบริเวณตั้งแต่ กรามนะคะ จนถึงโหนกแก้มเลย
ไล่ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ขึ้นมาตรงนี้
โอเค
ค่ะ แล้วอันนี้เราจะใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ
ค่ะ
ลูบลงตั้งแต่อันนี้ กลาง คางอะค่ะ ตั้งแต่ริมฝีปากลูบลงมาที่คาง
ค่ะ
แล้วก็ค้างไว้นิดนึง หนึ่ง แล้วก็เลื่อนไปที่มุมปาก ใช้มือด้านขวาเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
2 แล้วก็3 ค่ะ 4ไม่ต้องหนักนะคะ
ค่ะ
5ค่ะ แล้วก็6พอ6เนี่ยมันจะเป็นกรอบหน้าที่ข้างหูอะค่ะ แล้วก็คุณเอมมี่ก็ลูบ
ค่ะ
ผ่านหลังหูไปเลย แล้วก็ลูบเลื่อนลงมาที่ไหปลาร้าค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ทำทั้งหมด6เซต
6เซตนะคะ
2 3 4 5โอเคค่ะ พอครบ6เสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ หน้าเล็กลงนะ
ต้องดูก่อนนะคะ
ใช่
ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นพอเราทำท่านิ้วกลางเสร็จใช่ไหมคะ
รู้สึกดีขึ้น
จะเก็บกรอบหน้าอีกทีนึงก็คือใช้มือด้านซ้ายอะค่ะ
ค่ะ
บริเวณเดิมนะคะ เดี๋ยวนี้ทำให้ดูรอบนึงก่อน แล้วก็ตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ ใช้ตรงนี้ เริ่มที่ คางค่ะ เดี๋ยวนี้ทำให้ดูรอบนึงก่อน แล้วก็
ได้ค่ะ
เลื่อนสไลด์ขึ้นไปตามลายกรามอะค่ะ กรอบหน้าไปหยุดที่
อือฮึ
ติ่งหู
อือฮึ
ทั้งหมด6ครั้ง
ค่ะ
หนึ่ง สอง ไม่ต้องหนักนะคะ แค่ให้รู้สึกว่าโดนกรอบหน้าตรงบริเวณกรามนิดนึง
ค่ะ
6เป็นไงบ้างคะคุณเอมี่
ดีเลยค่ะน่าจะช่วยได้ น่าจะช่วยได้ในกรณีหน้าบวมค่ะ
ท่าต่อไปนะคะ ใช้ครีมทาบริเวณตรงใต้โหนกแก้มอะค่ะ เดี๋ยวจะดีท็อกซ์นะคะ
โอเค
แล้วก็
ค่ะ
ใช้มือด้านซ้ายตรงเริ่มที่ปีกจมูกนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เลื่อนผ่านโหนกแก้มอะค่ะ ลงมาไปจบที่กลางติ่งหู เอ้ย กลางหูอะค่ะ
ค่ะ
ครั้ง ทำทั้งหมด6เซตค่ะ เหมือนเดิม หนึ่ง สอง ให้เลื่อนใต้โหนกแก้มนะคะ
ค่ะ
6แต่ท่าเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ แนะนำให้ทำอาทิตย์ละแบบครั้งก็พออะค่ะ
อือฮึอันนี้การ
ท่าที่สอง
ดีเป็นการดีท็อกซ์เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าท่าแรกที่นุ้ยสอนอ่ะ
อืม
ก็สามารถทำวันเว้นวันก็ได้
อ๋อ
โอเค มาท่าต่อไปนะคะ ก็คือทาครีมบริเวณใต้ตานะคะ
ค่ะ
ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะคะ ลูบผ่านตั้งแต่หัวตาค่ะ แล้วก็ผ่านใต้ตา สไลด์ขึ้นไปที่ขมับอะค่ะ ค่ะ ทำทั้งหมด6เซต
ค่ะ
6ค่ะ แล้วก็ท่าต่อไปที่เปลือกตานะคะ
ค่ะ
ใช้นิ้วกลางอะค่ะ ลูบตั้งแต่หัวตาผ่านเปลือกตาไปที่ขมับเบาๆนะคะ 6เซตนะคะ 6แล้วก็ท่าต่อไปเป็นคิ้วนะคะ คุณเอมมี่ก็คือใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ ลูบไปที่หัวคิ้วดันขึ้นนะคะ ที่หัวคิ้วนะคะ ไปโหนกคิ้ว
ค่ะ
แล้วก็ลูบไปที่ขมับ ใช่ค่ะ ทั้งหมด6 เซต
อือหือ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่ค่ะ
ได้ไหม
เพลินๆเลยค่ะ เพลินเลย
6โอเค พอเราดีท็อกเสร็จแล้วจะเก็บบริเวณหน้าผาก อันนี้จะทำเหมือนท่าแรกนะคะ ก็คือทาครีมนะคะ
ค่ะ
บริเวณหน้าผากครึ่งหนึ่ง มือขวาดึงไขว้ มือซ้ายดึงตรง
อือฮะ
ใช่ ทำถี่ๆก็ได้ค่ะคุณเอมมี่ ลูบขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง
อืม
กลางหน้าผากเลยอะค่ะ ใช่ โอเคค่ะ
อืม
แล้วเสร็จมาที่คอก็เก็บเหมือนเดิมกับท่าแรกก็คือทาครีมที่ซ้าย
ค่ะ
ใช้มือขวา ลูบ ตั้งแต่กลาง คางอะค่ะ ใต้กรามใต้แขกหน้าค่ะ
ค่ะ
ลูบไปหลังหูจนให้สุดหลังหูนะคะ แล้วก็ลูบลง
ค่ะ
ที่ไหล่
อืม
ใช่ 6 ครั้งนะคะ 6 โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ
รู้สึก
มันก็ไม่ได้ยากนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรด้วย
ที่ร้านน่ะจะมีการนวดแบบศีรษะ มีนวดคอ
อือฮึ
ก็เป็นการแบบช่วยในเรื่องรีแลกซ์แล้วก็เดรนของเสียออกได้ดียิ่งขึ้น
อือฮึ
แต่ว่าตอนนี้แบบร้านปิดอยู่ก็ต้องใช้วิธีนี้ไปก่อน
ใช้วิธีเป็นนี้ไปก่อนนะคะแล้วจนวันที่ร้านเปิดเดี๋ยวเราก็ค่อยเข้าไปทำทรีทเมนต์แบบเพิ่มเติมกันได้
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ววิธีที่ทำที่บ้านเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำเนี่ยแล้วเราเกร็งอ่ะมันจะปวดไหล่อย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเพิ่มแบบการยืดแบบไหล่ไปด้วยนะคะ
อืม อือหือ
แต่สิ่งสำคัญนะเวลาที่ดูแลที่บ้านนะคะการกินอะไรก็ต้องแบบดีการนอนต้องดีด้วยแล้วก็แนะนำให้ลูกค้าออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ30นาทีก็จะช่วยในเรื่องเหมือนแบบ การไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้นด้วย
อือหือ ค่ะแล้วอย่างนี้คนที่ทำเองที่บ้านนะคะมีข้อควรระวังอะไรบ้างไหมคะ
อ่าแนะนำนะคะท่าแรกอ่ะไม่ควรทำทุกวันทำวันเว้นวันก็พอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกระตุ้นแบบผิวมากเกินไปอะไรเงี้ยแต่ว่า
อือหือ อือหือ
อย่างท่าดีท็อกอะค่ะที่นุ้ยบอกอะถ้าว่าอาทิตย์ละครั้งก็พอ
อืม โอเคได้เลยค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ